รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
We are so fine. We are Thai. We look smile. We are Thai. เรามาร่วมใจ We are Thai. รักกันด้วยใจ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการใต้สันติสุขค่ะ วันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักอีกหนึ่งบทบาทของเจ้าหน้าที่ครูหมวกแดงปันยิ้มของพื้นที่อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลาค่ะว่าครูหมวกแดงปันยิ้มมีบทบาทหน้าที่อะไร เพื่อสร้างสันติสุขให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น เราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สำหรับน้องๆเยาวชนนะครับ นักเรียนนักศึกษาครับช่วงอายุนะครับ 13-18 ปีนะครับ ช่วงนี้ ชุดในชุดทักษิณสัมพันธ์หรือว่า ชุด จกสันติสุขของเรานะครับ ก็จะมีแคมเปญนะครับ ก็จะมีกิจกรรมแคมเปญก็มี
อีกหนึ่งภารกิจของพี่ๆทหารหมวกแดง หรือเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษ ที่ได้เข้ามาดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ กับบทบาทครูหมวกแดงปันยิ้ม ซึ่งปกติแล้วเราจะคุ้นชินกับบทบาทหน้าที่ การเป็นด่านหน้าของการสู้รบ ปกป้อง และคอยพิทักษ์สันติราษฎร์ให้กับพี่น้องประชาชน ในการรับมือกับภัยคุกคาม ที่อาจทำร้ายและเป็นภัยต่อชีวิต ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน แต่ปัจจุบันนี้ภาพแห่งความแข็งแกร่งนั้นกลับกลายมาเป็นภาพแห่งความอ่อนหวาน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมที่เราได้เห็นภารกิจของพี่ๆทหารในด้านของการพัฒนา จากทหารนักรบมาเป็นทหารนักพัฒนา และทหารมวลชนสัมพันธ์ ที่คอยให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกด้าน และเป็นอีกหนึ่งบทบาทในการส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ อย่างครูหมวกแดงปันยิ้ม จากหน่วยเฉพาะกิจสันติสุข ชุดทักษิณสัมพันธ์ ที่ได้ส่งเสริมกิจกรรมด้านการเรียนรู้ ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ผ่าน 4 ช่องทางการสื่อสารหรือว่า 4 ออน นั่นก็คือ ออนไลน์ on air on print และ on ground
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการใต้สันติสุขค่ะพี่ซ่อนนะคะได้พาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งภารกิจบทบาทของหน้าที่ของพี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเรากำลังอยู่ในพื้นที่ของอำเภอบานังสตาจังหวัดยะลานะคะวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมค่ะมารู้จักอีกหนึ่งบทบาทของครูหมวกแดงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้กองปอนนะคะแล้วก็ทุกๆท่านค่ะก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้ผู้กองปอนนะคะได้พูดถึงครูหมวกแดงคืออะไรก่อน
ครับ
บางคนอาจจะแบบยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะเพราะเห็นใส่ชุดทหารก็เจ้าหน้าที่ทหารแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครูหมวกแดงก็เริ่มต้นจาก ปี 2547 นะครับ
อืม 47
ก็ เป็นทหารรบพิเศษนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับลงมาในส่วนของเกี่ยวกับความมั่นคง
อืม
นะครับและช่วงหลังๆเราก็จะมีเกี่ยวกับเยาวชนเกี่ยวกับหน่วยงานแล้วก็เกี่ยวกับ หมู่บ้านอย่างเงี้ยครับพอเวลาเข้าไปเขาจะบอกว่าทหารรบพิเศษมาทหารรบพิเศษมามันก็จะดูแข็งกระด้างแล้วก็จะมีช่องว่างระหว่างเจ้าหน้าที่กับชาวบ้าน
อืม อืม
ครับผมเพราะฉะนั้นเลย เราก็มีการฝึก เป็นวิทยากรอยู่แล้วนะครับเข้าโรงเรียนไปสอนน้องๆเกี่ยวกับการพูดอะไรหรือว่าสอนชาวบ้านเกี่ยวกับเนี่ยเรื่องง่ายๆก็เรื่องยุงลายเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
ก็บทบาทก็เลยกลายมาเป็นครู
อืม
ก็เลยมีการ เปลี่ยนชื่อให้มันดูน่ารักขึ้นซอฟต์ขึ้นคือครูหมวกแดงปันยิ้มครับ
อืมก็พูดง่ายๆก็คือว่าครูหมวกแดงปันยิ้มน่ะจะมีอีกหนึ่งบทบาทนั่นก็คือเป็นครูช่วย
ใช่ครับ
ในเรื่องต่างๆแล้วอย่างงี้มีทุกพื้นที่ไหมคะ
ใช่ครับ มี3จังหวัดนะครับแล้วก็4 อำเภอในจังหวัดสงขลาครับผม
อ๋อ แล้วมันจะขึ้นตรงกับในของ
อ่า
กองอะไรเขาเรียกอะไรนะ
ของผมเป็นชุดทักษิณสัมพันธ์ครับ
อา ค่ะ
ครับผมขึ้นตรงกับชกสันติสุขซึ่งเป็นกิ่งงานเสริมความเข้าใจของกรมนภาค4ส่วนหน้า
อืม
ครับผม
แล้วก็คือบทบาทของเราเนี่ยค่ะที่เป็นส่วนของครูช่วยแล้วก็อีกเป็นงานมวลชนที่เข้าถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งการสร้างภาพลักษณ์ที่ให้ดูแบบรู้สึกว่าอ่อนโยนใช่ไหมคะเพราะปกติแล้วถ้าเกิดเห็นทหารเนี่ยบางคนอาจจะแบบมองภาพจำว่าถือปืนแล้วก็มีการลาดตระเวนแต่อันนี้ก็คือ
อ่า ครับ ใช่ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
แข็งแกร่งแข็งแกร่ง
ใช่แข็งแกร่งไปบางทีพอเข้าไปในพื้นที่แล้วอาจจะแบบว่ารู้สึกแบบไม่กล้าที่จะเข้ามา
กลัว อ่าถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบอ่าใ
พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เป็นมองภาพลักษณ์ใหม่คือหมวก
ช่ใช่ ครับ
อืม
แดง มาพร้อมรอย
รอยยิ้ม
รอยยิ้มมาแค่ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าครูหมวกแดงปันยิ้มเพราะฉะนั้นไปที่ไหนก็จะมีแต่ความสุขแล้วก็มอบกับรอยยิ้มให้กับทุกคนใช่ไหมคะแล้วอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของภารกิจเนี่ยมีอะไรบ้าง
ปันยิ้ม ถูกต้อง ถูกต้องครับ ภารกิจก็นะครับเสริมสร้างความเข้าใจในสถานศึกษา
ค่ะ
นะครับหมู่บ้านรอบสถานศึกษาและก็หมู่บ้าน
อืม
ครับผมก็คือ สิ่งต่างๆที่ถูกบิดเบือนไปเราก็จะไปเสริมสร้างเข้าใจสมัย
อืม
นะครับไปชี้แจงความเป็นจริงแล้วก็ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงอย่างเช่นช่วงนี้ฝนตก ครับแล้วก็ เป็นหวัดเป็นอะไรเยอะก็ไปมอบยา อย่างเช่น โรงเรียนต้องการกิจกรรม
อืมเราก็จะไปร่วมด้วย
เราก็เข้าไปร่วมด้วยนะครับทางอำเภอต้องการพิธีกรก็ไปหมดครับทุกที่ที่มีถนนนะครับ
อืม อา ทุกที่ที่แบบว่าชาวบ้านเรียกร้องให้เราแบบไปมีส่วนร่วมเราก็จะไป
ผมไปหมด เราจัดให้เลย
แล้วนอกจากนี้ได้ข่าวว่ามีกิจกรรมในส่วนของภารกิจคือ4
สี
ออน4
ออนเป็นเครื่องมือในการเข้าไป
อ้อ คืออะไรบ้างคะ
คือ on ground ครับ
ออนแรกเลย On ground คือ
on ground คือการพบปะพัฒนาสัมพันธ์
อืม
face to face เลย ซึ่งเป็น on ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด
ก็คือว่าเรา
ได้มองหน้าได้เห็นหน้ากันได้
อื ม
มองตากันว่าเราจริงใจกันหรือเปล่าอย่างพี่จริงใจกับผมไหมครับ
อา ต้องจริงใจสิคะไม่นั้นไม่มาถึงบันดังสตาในวันนี้
อ๋อแต่พี่ใส่แว่นตานะ
มองทะลุแว่นตาได้เลยค่ะ
ต้องรู้แว่นตาอ๋อ
แล้วก็นอกจากนี้ก็มีการแบบเยี่ยมบ้านด้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในภารกิจของ
ครับ
On Ground
จริงๆมันเป็นกิจกรรมหมอเดินเท้า
อ๋อเป็นกิจกรรมหมอเดินเท้า
แต่ผมพยายามทำให้ไม่เป็นทางการครับ
ค่ะก็เป็นการแบบสร้างกำลังใจเพราะว่าเหมือนเมื่อสักครู่ที่พี่ต้นได้ไปดูด้วยก็คือว่าจะมีการเป็นมอบบทเพลงให้กับทางผู้ป่วยใช่ไหมคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการอีกหนึ่งกำลังใจอย่างน้อยก็คือไปแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับทั้งตัวของผู้ป่วยเองแล้วก็ญาติครอบครัวตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ ครอบครัวครับ พี่สังเกตไหมครับว่า
ว่า
ผมแทบจะเหมือนลูกบ้านนั่นแล้ว
ใช่ค่ะ
เห็นไหม
อันนี้คือคิดว่ากิจกรรมตัวเนี้ยมันผลตอบรับแล้วก็มันสื่ออะไรให้กับทางคนในพื้นที่บ้างที่เราแบบได้เอาบทเพลงเนี่ยค่ะไปร้องให้กับทางครอบครัวของผู้ป่วยเนี่ยค่ะ
ครับ ครับไอสื่อการร้องเพลงให้ผู้ป่วยนี้มาที่หลังนะครับเป็นดำริของท่านผบ.พันโทพฤกษชาติครับก็ลองทำดู
อืม ค่ะ
เสร็จปุ๊บอ้าว work
อืม
เพราะว่าใครก็อย่างที่ผมเคยบอกครับว่า
ค่ะ
คนทุกคนเกิดมา ก็ฟังเพลงมาแต่เด็กอยู่แล้วเพราะงั้นเป็นสื่อที่เข้าถึงง่าย
อืม
บวกกับความจริงใจบวกกับสิ่งของบวกกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างความห่วงใยที่แท้จริงไงครับไม่ใช่มอบของเสร็จปุ๊บถ่ายรูปกลับ
อา
เราถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเขาร้องขอมาบางวันเขาอยากไปทำบุญที่วัดนี้แต่เขาไม่มีรถเราก็พาเขาไป
ค่ะ อืม อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้เราแบบหลอมรวมเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยรอบนี้คือแบบ
อือฮึ
เป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลย
แล้วมีไหมคะแบบว่ากรณีแบบ Anti อะค่ะสมมุติว่าเราไปแต่แบบบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเขาป่วยอยู่นะแต่เราไปร้องเพลงอะไรเงี้ยมีไหมบทบาทตรงนี้
ไม่ค่อยมีครับเพราะว่า
ก็ส่วนใหญ่คือเป็นเสียงตอบรับที่ดีใช่ไหมคะ
ที่ดีครับยังไม่เคยเจอที่ไม่ดี
อืม อืม
คือ
แต่
เราไม่ได้หยิบกีตาร์เข้าไปเล่นเลย
เราไม่ใช่มาถึงปุ๊บใส่ใหญ่เลย
อ๋อ
แม่ชอบ
ไม่ใช่
<chuckles>
ฟังเพลงไหม
อ๋อชอบฟัง
อ่
ครับ
เพลงไห
า
ฟังเพลงแนวไหน
ม
อ่
อ๋อก็เลยแบบตาม่ใจคนแบบ
ไหม ใช คนฟัง
ป่วยคนฟังตรงนั้นด้วยเลยใช่
คนฟังด้วย
สังเก
ไหมคะ
ตนะ
อา
น้ำตาแกไหลนะครับแบบนี้
ใช่เมื่อกี้เพราะว่ามีแกได้แบบร้องเพลงเองด้วยนั่นก็คือว่าเพลงค่าน้ำนมนะคะก็คือว่าคุณยายได้ร้องเองด้วยตรงนั้น
ใช่ถูก ใช่ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
แม่ เฝ้าหวังแต่ลูก ยังนอนเปล แม่ เราก็โอละ กลอมหมกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตเจ้าแม่จะน้อม แม่ ไปพบจนโอแต่รักก็ปากดวงใจ
ก็ ขอให้แม่แข็งแรงแข็งแรงนะครับ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรนะครับ อยู่เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับ ต่อไปนะครับครับเดี๋ยวผมก็จะมาเยี่ยมเรื่อยๆนะครับแม่นะ ครับ
ป้าอีและครอบครัวของนางระเบียบแก้วขาว ของคุณแม่นะคะ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่หน่วยทักษิณ สัมพันธ์และหน่วยสันติสุขมาเยี่ยมเยียน แล้วก็อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ ได้ ต่อสู้ไปอีก อย่างน้อยก็คือเราชาวไทยพุทธตรงนี้ ก็อุ่นใจอะค่ะอบอุ่นใจ เพราะว่า หน่วยไม่เคยทอดทิ้งเราเลยค่ะ มาเยี่ยมเยียนเราตั้งแต่สมัยปี 47 ค่ะคุณแม่ก็สบายใจขึ้น อย่างน้อยที่คุณแม่อยู่ในใจนะว่าทำไมเจ็บป่วยอยู่นานแล้ว มาได้ยินเสียงเพลงก็ สบายใจแล้วก็อบอุ่นใจมีกำลังใจต่อสู้ไปอีกค่ะ
มีดวงใจหนึ่งดวงที่มอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากไกล พาดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจ เอาไว้เพื่อรอ เธอโปรดเก็บใจ เอาไว้ เพื่อรอ โอเคครับ
ถ้าร่างกายใครไม่ค่อยแข็งแรงหรือมันอาจจะเกิดอะไรที่ไม่ค่อยคาดคิดเนี่ยเราไม่อยากจะให้มันเกิดแบบนี้นะครับ
สำหรับบรรยากาศช่วงนี้ที่ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับผม
ดูแลครับดูการแจ้งเตือนในแฟนเพจนางตาเรดิโอได้ครับไม่ว่าจะเป็นกอรมนในเพจ Facebook ครับจะมีการแจ้งเตือนมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
การจัดรายการวิทยุก็ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจ 4 ออนนั่นก็คือออนไลน์ เป็นการสร้างความเข้าใจในภารกิจของพี่ๆทหาร รวมถึงข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพราะสื่อวิทยุเป็นอีกหนึ่งที่เข้าถึงกลุ่มผู้ฟังได้ทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหน พี่น้องประชาชนก็สามารถรับข้อมูลข่าวสารของพี่ๆทหารได้นอกจากนี้ยังเป็นการส่งมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ได้อีกด้วย
On air ครับ
On air ก็คือ
สถานีวิทยุ
อืม
เสียงตามสาย
ครับผมเสียงตามสายประจำหมู่บ้าน
อ่า อันนี้ก็คือว่าจะเป็นในส่วนของเราไปจัดเองเลยตรงนี้
เมื่อก่อนเป็นของเราแต่ตอนนี้เป็นของ
ค่ะ
ทหารพรานแต่เราก็ไปสนับสนุนในช่วงรายการที่เรารับผิดชอบอยู่ครับ
อืม อืมก็จะเป็น
เราก็จะไป เราก็ไปจัดไปประชาสัมพันธ์
จอยประชาสัมพันธ์งานต่างๆ
งานต่างๆเรารับผิดชอบและที่เราทำอยู่แล้วก็กำลังจะทำ
งานของที่เรารับผิดชอบ อืม อาก็
ชาวบ้านจะได้รับรู้ว่าเรา
ผ่าน
ครับ
ผ่านทางสื่อวิทยุก็เป็นอีกหนึ่งสื่อที่แบบว่าใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ทำอะไรอยู่
ฟังทุกคนนะครับแถวนี้
ฟังทุกคน
วิทยุเห็นไหมครับ
ใครบอกวิทยุ
ไม่รู้จักนี่คือไม่ได้เลย
เห็นไหมลั่นเลยเปิด
คลื่นอะไรนะคะเมื่อกี้คลื่น
107.75ไอ้ 107.25 เมกะเฮิรตซ์
อ่า นางตา
นางตาเรดิโอ
นี่
การเดินแจกแผ่นพับใบปลิวในพื้นที่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของครูหมวกแดงหรือเรียกว่า on ground เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในการพบปะพูดคุยและเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ
On ต่อไป on print ครับ
On print คือ
on print คือแผ่นพับใบปลิว
อา
เมื่อก่อนนี้ on print นี่จะเป็นสื่อที่มีประสิทธิภาพแล้วก็นิยมนะ
ค่ะ
เมื่อก่อนแต่ตอนนี้อาจจะ drop ๆมาเนื่องจากหนึ่งก็คือ go green เนาะตอนนี้ go green ก็คือกระดาษ
อา
ก็อาจจะกลายเป็นในรูปแบบของอินโฟกราฟิก
อา Social เข้าถึงได้มากขึ้น
อาจจะเป็น on print บนออนไลน์
อา
หรือว่าแต่ก็ยังใช้อยู่นะครับไวนิลพวกนี้ก็ยังใช้
ก็ยังมีอยู่
เพราะว่าอย่างผู้อาวุโสที่อายุที่แบบไม่มีโทรศัพท์หรือเข้า
มีอยู่
ค่ะ
ไม่ถึงเนี่ย
ใช่
มันยังต้องใช้
กระดาษมันก็ยังเป็นส่วนสำคัญ
เป็นส่วนสำคัญ
ครับ
แล้วเราเลือกที่แบบจะไปประชาสัมพันธ์คือในส่วนของพื้นที่ไหนของบันนังสตา
เรารับผิดชอบ
เรา
ทุกที่เลยทุกที่ที่ไป
อย่างเช่นเราต้องเลือก กลุ่มอายุก่อนครับ
อ่า
กลุ่มกิจกรรมแล้วก็สื่อ
ดูเป็นงานๆไปใช่ไหมคะเออ
ใช่อย่างเช่นที่ผมพาพี่ไปก็คือประกวดคลิปน้องๆซึ่งเราก็ไปแปะบอร์ดไว้ซึ่งก็จะมีเงินรางวัล
อา ค่ะ อา
รายละเอียดต่างๆแล้วก็มี QR code ด้วยให้ติดตามเรา
อืม ค่ะ
ประมาณนั้น
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์กันของคนในชุมชนทุกกลุ่มวัย
ก็
ก็แล้วแต่งาน
ก็พี่ซ่อนสังเกตไหมครับว่าผมก็สนิทกับผอ.เหมือนกัน
ว่า ใช่ก็คือว่าไปที่ไหนไม่ว่าเอาไปที่บ้านก็สนิทกับทางญาติพอไปโรงเรียนก็สนิทกับทั้งผอแล้วก็ตัวน้องๆเองเพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็เราได้เห็นแล้วว่าเนี่ยบทบาทของครูหมวกแดงเนี่ยมันเข้าถึงจริงๆเพราะว่าไปทุกพื้นที่ก็ได้เสียงตอบรับแล้วก็น้องๆก็แบบเข้ามาทักทายพูดคุยและออนต่อไป
อ่า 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 ครับ ออนต่อไปออนไลน์
ออนไลน์คื
นี่สำคัญมากเลย
อ
คือการ
งานทั้งหมดเนี่ย
งานทั้งหมดเนี่ย เราจะ
ลง
นำไปขยายผลในแพลตฟอร์มต่าง
มีอะไรบ้างของที่นี่
ๆมี TikTok ครับ
ชื่อว่า
ครูหมวกแดงปันยิ้ม 332 332นะครับอย่าไปเลขอื่นนะเลขอื่นจะ
อา แล้วถ้าเลขอื่นคือที่อื่น
ที่อื่นก็คือเป็นของปัตตานีเขาบ้างเป็นของ
อา
สงขลาบ้างเป็นของอะไร
แล้ว 332นี่มันมีความหมายไหมคะ
ตรงหน้าเลขหน้าจะเป็นเลขของพื้นที่ครับ3ยะลา 1ปัตตานี
อ๋อ
4นราธิวาส5สงขลา
ก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าเกิดว่าติดตามแพลตฟอร์มของ
ครับ
TikTok ของครูหมวกแดงของพื้นที่ของเราก็คือครูหมวกแดง
ปันยิ้ม 332
ปันยิ้ม 332 แล้วก็อะไรอีก
ครับ แล้วก็ YouTube ครับ
อ๋อยูทูบก็มี
YouTube นี่เพลงล้วนเลยค่ายเพลง
อ๋อใครที่แบบว่าคอเพลงเนี่ยต้องไปเลยยูทูบ
ค่ายผมสถาปนาเป็นนายห้างเจ้าของค่ายเพลงไปแล้ว
อ๋อค่ะ
ครูหมวกแดง Music Record
อา ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยถ้าเกิดว่า
ไม่ติดครับเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร
<chuckles> เป็นเพลงที่เราแต่งขึ้นมาเองเหรอคะ
แต่งตั้งแต่คำแรก ยันกดลง YouTube
แสดงว่าทั้งเนื้อร้องทำนองแต่งเองหมดเลยเป็นลิขสิทธิ์ของเราแล้วส่วนใหญ่คือเนื้อเพลงนี่จะเป็นเพลงแนวไหน
ครับ ใช่ครับ ก็เป็นเพลงแล้วแต่เลยครับแล้วแต่เขาเรียกว่าธีม
อืม
อย่างเช่นผมเปิดเพลงแรกมาด้วยเพลงเกี่ยวกับความรักรักแรกเนี่ย
ค่ะ
เชื่อว่าทุกคนคงมีรักแรกมันจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายแล้วก็ผมเลือกที่ทำกับเยาวชนเพราะว่าเยาวชนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
เป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด
เร็ว
อืม
กำลังจะเป็นเยาวชนแห่งชาติโตไป
นะ ครับ
อืม
เราเสริมสร้างเมล็ดพันธุ์ใหม่
ค่ะ
ครับผมเพราะงั้นก็ตอบโจทย์แล้วอย่างพี่ซ่อนกับผมเนี่ยไปฟังก็จะคิดถึงความหลังครั้งเก่าๆสมัยแฟนฉัน
อืม ใช่รักแรกของเราอะไรอย่างงี้ตะมุตะมิ
มันกว้างมาก อัตมุตามิ
ตะมุตะมิ
<chuckles>
Heartbeat อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ อาค่ะ
ก็เลยเลือก
อือฮึ
แล้วเพลงที่ 2ก็เป็น VR ไทย
อา
VR ไทยก็คือตรงกับนี่เลยแคมเปญของชก.สันติสุขที่เป็นหน่วยแม่ผมก็คือรณรงค์ว่าเราทุกคนแม้จะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างภาษาแต่เราทุกคนคือคนไทยครับ
อา อืมและคิดว่าการที่ล่ะค่ะนอกจากที่เราจะเป็นครูช่วยในเรื่องของกิจกรรมต่างๆแล้วก็รวมไปถึงการสร้างบทเพลง
ครับ
ต่างๆเหมือนกันตรงเนี้ยค่ะมันมองภาพลักษณ์ในพื้นที่ตรงนี้ยังไงคิดว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของครูหมวกแดงปันยิ้มเนี่ยค่ะที่ได้ลงพื้นที่ไป แล้วก็เหมือนกับเวลาเราลงใช่ไหมคะก็เปลี่ยนชุดด้วยเหมือนเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ได้ลงชุดนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งตรงเนี้ยถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ยังไงกับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราบ้างคะ
ครับ ใช่ ก็คืออย่างน้อยนะครับก็ถึง ผมมาแค่2ปีเนาะ
อืม
นะครับแต่ในตลอดระยะเวลา2ปีเนี่ย เราก็คุยกันในชุดแล้วแหละว่าเราจะทำให้ดีที่สุดถึงแม้เราจะเป็นกลไกฟันเฟืองเล็กๆนะครับที่จะสร้างสันติสุขใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับฟันเฟืองเล็กๆรวมๆกันหลายๆฟันเฟืองมันก็สามารถขับเคลื่อน นะครับแก้ปัญหาให้เกิดสันติสุขในชายแดนภาคใต้ได้นะครับสิ่งไหนทำได้ผมทำหมดครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจหนึ่งบทบาทค่ะที่วันนี้นะคะพี่ซ่อนค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักครูหมวกแดงปันยิ้มนะคะว่ามีบทบาทอย่างไรในพื้นที่และก่อนที่เราจะจากกันเดี๋ยวจะให้ทิ้งท้ายกับบทเพลงเพราะๆจากครูหมวกแดงปันยิ้มของบรรณสตาร์จังหวัด YALA วันนี้เราจะเล่นเพลงอะไรคะ
ครับ We are Thai
มีท่าด้วยใช่ไหม
มีครับ
เดี๋ยวสอนท่า
ชวนพี่ซ้อน
พร้อมเลยครับ
พี่ซ่อนได้ค่ะ
ด้วยได้ไหม ครับ
อ้าว
มา
ถ้าสามสี่ก็
ค่ะ
V
V แน่นอนอยู่แล้วเป็นตัว
We
V ค่ะ
R
R
R
ไทย
ไทย
ฝั่งนี้นะครับ
ไทย
R
ทำพร้อมกันอีกรอบค่ะ
We
V R
are Thai
ไทยไปฟังเพลงเพราะๆกันได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย ผมก็นำหลัก เข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับมาปรับใช้กับการทำงานในพื้นที่ นะครับเมื่อเราเข้าใจเขานะครับเราก็จะเข้าถึงเขานะครับเมื่อเราเข้าถึงเขาแล้วก็ การพัฒนาต่างๆมันก็จะตามมานะครับอย่างเช่นชุดผมก็นะครับพอลงพื้นที่ปุ๊บก็จะมีการมาประชุมนะครับแล้วก็เลือกกิจกรรมต่างๆที่ ทำออกไปแล้วเราสามารถพัฒนาพื้นที่ทั้งทางด้านกายภาพทางด้านจิตใจแล้วก็ทางด้านความสุขของพี่น้องประชาชนนะครับแค่เพียง ออกไปเนี่ยแค่เพียงพี่น้องประชาชนคนเดียวมีรอยยิ้มให้เราเราถือเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
โว้โว้ โว้โว้โว้ yeah yeah ฉันจะทำให้เธอยิ้มเมื่อยามเธออ่อนไหวฉันจะเป็นกำลังใจในยามที่เธออ่อนแอจะอยู่เคียงข้างเสมอเวลาที่พ่ายแพ้จะช่วยเหลือปลอบโยนเมื่อเธอนั้นมีภัยโปรดส่งมือมาให้ฉันเพราะฉันจะไม่ไปไหนโปรดส่งใจมาให้ฉันฉันไม่มีวันทิ้งเธอจะเลวร้ายสักเท่าไรให้คิดถึงกันเสมอจะไปหาเธอฉันขอให้สัญญา
จะไม่มีคำว่าเธออีกต่อไปจะไม่มีคำว่าฉันอีกต่อไปเริ่มต้นวันใหม่สู่วิทยาใจเธอและฉันจะเป็นดังรั้วอบเธอไว้จะคุ้มครองและปกป้องตลอดไปโลกของวันใหม่สู่วิทยาใจสู่ยอแก โจ Come on, come on. Let's go ฉันจะเป็นดังหมอหากต้องการจะรักษาฉันจะเป็นชาวนาหากต้องการให้ช่วยเหลือฉันจะไปค้นของเอาว่าฉันไม่มีเรือไททานิกฉันจะไปมอบของเอาว่าฉันวิ่งไปลำบากเหนื่อยแล้วจะอยู่ไกลสักแค่ไหน ฉันจะไปหาเธอ โอ้ จะไม่มีคำว่าเธออีกต่อไปจะไม่มีคำว่าฉันอีกต่อไปเริ่มต้นวันใหม่สู่วิทยาใจเธอและฉันจะเป็นดังรั้วอบเธอไว้จะคุ้มครองและปกป้องตลอดไปโลกของวันใหม่สู่วิทยาใจสิ่งยอกแกจะไม่มีคำว่าเธออีกต่อไปจะมีคำว่าฉันอีกต่อไปเริ่มต้นวันใหม่สู่วิทยาใจเธอและฉันจะเป็นดังรั้วอบเธอไว้จะคุ้มครองและปกป้องตลอดไปโลกของวันใหม่สู่วิทยาใจสิ่งยอแก สิ่งยอแก โอ้
ประชาชนทุกคนคือครอบครัวของเรา พวกเราไม่เคยทอดทิ้งประชาชน ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข เราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างประชาชน ด้วยความรักและความห่วงใย และนี่คือคำมั่นสัญญาจากเจ้าหน้าที่ทหาร ทหารเคียงคู่ประชาชน
และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทค่ะของพี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ นั่นก็คือครูหมวกแดงปันยิ้ม ที่สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม แล้วก็สร้างสันติสุขให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ครั้งต่อไปนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะลงพื้นที่แล้วก็ไปดูกิจกรรมอะไรของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น ต้องติดตามรับชมกันในรายการใต้สันติสุขนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่ส้นนะคะขอทิ้งท้ายกับบทเพลงเพราะๆค่ะจากครูหมวกแดงปันยิ้มในพื้นที่ของอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอให้เธอจงเชื่อใจในคำสัญญามาจากในหัวใจ ให้เธอจงมีแต่ความสดใสหากวันไหนที่เธอต้องการฉันจะไปอยู่ตรงนั้นรักให้เธออย่างที่เธอมีให้ฉัน ทุกวันรักนั้นมากมาย แค่เธอเข้าใจข้างในความหมายก็จะรู้ว่าในใจของฉันและเธอมันเป็นเหมือนฉันและเธอมันเป็นเหมือนกัน
ไทยโชคดีที่เกิดเป็นไทย เย้